สวัสดีจ้าเพื่อนๆ กาแฟร้อนจ้ะเช้านี้ กาแฟร้อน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  กับปอเปี๊ยะทอดค่ะ นี่จ้ะ เข้ากันดีเนาะกาแฟร้อนกับปอเปี๊ยะทอด ทานด้วยกันนะคะ ฝนตกค่ะเมื่อเช้า แต่ว่าตกไม่ทั่ว ตรงบ้านไม่ตก แต่เส้นทางสะพานปลาตก แต่ที่บ้านแค่ปล่อยๆค่ะ ไส้แน่นมากค่ะ ไส้แน่นๆจุกๆเลยค่ะปอเปี๊ยะทอด อร่อยค่ะ กับมีขนมอะไรอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเอามาให้ดู แต่ ไม่รู้ชื่อ ต้องรอคุณสามี กลับมาค่ะว่าคืออะไร เพราะเราก็ไม่รู้ นี่ค่ะก็เป็นแบบนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆ มีมะพร้าวแล้วเหลืองๆนี่ไม่แน่ใจว่าคืออะไรค่ะ นึกชื่อไม่ออก แล้วก็จะมีไส้อะค่ะ ก็จะมีไส้ตรงนี้ ไม่รู้ชื่อ ก็คือขนมอะไร เดี๋ยวเราอุ๊ย อุ้ยอุ้ยอุ๊ย <laughs> อันนี้ปักมือค่ะ เดี๋ยวเราค่อยดู เราคุณสามีมาก่อนค่ะ ก็คือขนมอะไรเพราะเราก็ไม่รู้ พลิกตอนจบซะงั้น เสี้ยนปักมือ
กูถีบผ้าออกมาด้วย
ได้ได้ทานกันครับเพื่อนๆเช้านี้ ก็ไม่เช้าแล้วเนาะสายแล้วเนาะ สิบโมงแล้ว สิบหน่อยๆ
แบบว่าเราจะไป
อร่อยค่ะ ไส้แน่นมากมาก แล้วจะห่อกับผักนี้ ไปแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ